ออกจากออกจากโรงพยาบาลมานะคะ แล้วก็ เออจะมาไหว้พระก่อนนะคะ ก่อนก่อนกลับบ้านนะทุกคนค่ะ เรามาไหว้พระขอพรกันก่อนนะคะก่อนที่จะกลับบ้านเนาะ ก็ เออนานๆทีไม่ค่อยได้มาหรอกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไม่ได้มาก็มา ไหว้พระขอพรก่อนนะคะเพื่อน ก็ไม่ไม่เนี่ยไม่ค่อยมีคนนะคะ วันธรรมดาเนาะ อุ้ยเอามาอุ้ยเอามาเยอะแยะเลยอะ หยิบติดมือมา นี่นะคะ อะไรเนี่ย อ่านะคะใครใครจะ ใครจะขออะไรก็ขอได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาขอพรไปพร้อมๆกันนะคะ ไปเรามาปิดทองหลวงพ่อเผือกนะคะ แต่ว่าทุกทีทุกทีเขาว่าเออถ้าอยากให้มีอยู่มีกิน ต้องปิดตรง <coughs> ตรงสะดือนะคะทีนี้เราปิดไม่ถึงเนาะแล้วก็ปิดตรงมือ ปิดตรงมือก็ได้รับเงินรับทองรับทรัพย์รับสินนะคะไม่มีอยู่มีกิน ขอพรหลวงพ่อก็ เอออย่าลืมมามาขอพรเรามาขอพรหลวงพ่อเราก็ เอาทองนะคะ นี่นะคะเป็นการว่า เรามาขอพรหลวงพ่อแล้วเราหลวงพ่อก็เจิมหน้าผากให้เรานะคะ อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็มีที่มาที่ไปนะคะ อ่ะ เจิมไว้นะคะ เอาไว้แล้วนะ ขอให้มีกินนะคะ แล้วก็ ทีนี้เราก็มาปิดตรงนี้นะคะ ปิดข้างหลังค่ะ เขาก็มีที่มาที่ไปนะคะเวลาปิดปิดทองเนาะเมื่อก่อนเมื่อก่อนยังยายเล็กจะไม่ค่อยอันนี้เนาะเดี๋ยวนี้ก็นี่นะคะถ้ามาปิดทองบอกว่า บอกลูกหลานทุกคนนะถ้าปิดทองก็ปิดตรงสะดือปิดตรงสะดือเขาว่า ขอให้เรามีได้มีอยู่มีกินตลอดตลอดไปนะคะ มีมีกินตลอดไปเนาะประมาณนี้นะคะ แล้ว แล้วปิดตรงนี้นะใบหูนะคะขอให้เรามีหูที่ มีหูที่ ได้ยินได้ยินอะไรไปตลอด ก็มีที่มาที่ไปนะคะ แต่ก่อนแต่ก่อนยายเล็กก็ไม่ค่อยได้รู้เยอะทุกคน แล้ว ปิดตรง ตะหลวงตาเออ ตรงลูกลูกตานะคะ ได้ได้มีตาทิพย์ได้มองเห็นธรรมนะคะ มองเห็นธรรม นี่นะคะ เยอะเนาะ แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนน่ะชอบว่าปิดทองหลังพระเวลาเขาไปวัดเขาจะบอกว่าชอบปิดทองหลังพระอย่างนี้นะ ยายเล็กก็เลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่ปิดทองหลังพระแบบนี้นะคะเพื่อนเขาก็เข้าใจผิดนะว่าการปิดทองหลังพระก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะปิดทองหลังพระคือว่า เวลาเราทำบุญอะไรเข้าไปแล้วเราไม่ไม่ออกชื่อออกนามนะคะไม่ออกชื่อออกนามเออเราทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจของเรานั่นแหละเป็นการปิดทองหลังพระนะคะ ไม่ใช่มาปิดอย่างนี้นะ อธิษฐานเอานะคะเพื่อนๆค่ะ อธิษฐานจิตเอานะคะ อธิษฐานอธิษฐานเอานะคะเพื่อนๆ เป็นการว่าเรามาปิดทองนะคะตรง ตรงเนาะ ลืมลืมเอาเหรียญมา พี่อยู่แถวไหนคะ
ผมอยู่บางขุนเทียน
อยู่บางขุนเทียนมาถึงนี้เลย อือใกล้นั่นไม่ใช่ว่าใกล้ๆนั่นนะ
ไกลอยู่
ไกลมาก
ที่มาไลฟ์สด
ค่ะพอพอดีมาโรงพยาบาลก็เลยแวะมาค่ะ มันอยู่ใกล้ๆแถวนี้
อ๋อพี่อยู่แถวนี้เขาก็มาบ่อย
ค่ะ มาบ่อยค่ะ แต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มาจน
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยพี่เนาะผมมาแต่ก่อนนี่
แต่ก่อนแต่ก่อนตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ได้ทำมาค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรพวกนี้เลย
เนี่ยเพิ่งทำใหม่ค่ะ
รู้สึกแบบว่า
ทำทำใหม่ได้สองปี
หน้าที่แต่ก่อนก็ไม่มี
จ้ะเพิ่งทำใหม่ค่ะ
แต่หลวงปู่นี่อยู่อย่างนี้มาตลอดใช่ไหมฮะแต่จำได้แต่ก่อนละ
จ้ะจ้ะใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เออแล้วก็เป็นพื้นธรรมดาถนนโอ้โหเดี๋ยวนี้มา
ใช่ ค่ะ ทำใหม่เพราะว่าเพราะว่าเมื่อปี
จำไม่ได้
เมื่อปีนั้นที่ที่น้ำท่วมท่วมเยอะท่วมเยอะมากตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ
ก็เลยสร้างบูรบูรณะใหม่ไปหมดเลยตรงนู้นตรงนู้นอ้อมเลยอ่ะเขา
ตะกี้มาหาว่าหลวงปู่นี่หาย หาไม่เจอ
<laughs> เออค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ